เจมส์จิเบลล่า เก้า ปีที่รอคอย หลิงขอออมเป็นแฟน โกติพาทีมฟุตบอลฝากเนื้อฝากตัว บอลเปิดช่องทางพูดคุยแฟนละคร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คู่จิ้นในตำนานจิรานีโคจรมาเจอกันในรอบ เก้า ปี พี่เจมส์ได้เล่น comedy ประกบตัวแม่สายฮาพี่เบลล่าสมใจ เดียเป็นแฟนพันธุ์แท้ตั้งแต่เรื่องแรกที่เขาเล่นคู่กัน อุ๊ย อดใจรอดูไม่ไหวแล้วค่ะ
เตรียมเปิดต่อมฮากันได้เลยค่ะ เพราะคู่จิ้นจิรานีเจมส์เบลล่าจะกลับมาทวงบัลลังก์คู่รักพีเรียดอีกครั้ง พร้อมพาแฟนๆย้อนกลับไปสมัยรัชกาลที่ ห้า ผ่านรสชาติความสนุกแบบใหม่แต่เคมีคุ้นเคย งานนี้ทั้งคู่ถึงขั้นเอ่ยปากว่าเป็นการทำงานที่สนุกสุดๆ ต่างฝ่ายต่างสะสมประสบการณ์มาปล่อยของใส่กันเต็มที่ เลยอยากให้แฟนๆรอดูเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง เริ่มตอนแรกพุธที่ สาม กันยายนนี้ค่ะ
เก้าปีแล้วครับที่แบบไม่ได้เจอกันมา นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เรากลับกันมานะครับ ไม่ได้เจอกันมานานใช่ไหมคุณเขาก็คือแบบว่ามีของเต็มไปหมดเลย แล้วเวลาเราเราเล่นเราก็สนุกมากๆที่เล่นกับเขาเลย
ด้วยความที่บทเขาก็แข็งแรงมาด้วยด้วย character ที่เราปูกันมาไปเวิร์กช็อปกันมา แล้วพอได้มาเล่นมันสมใจ ก็อยากฝากด้วยนะคะ รับรองว่าสนุกบันเทิงแน่นอนค่ะ
บอกเลยเพียงเธอคืนนี้คลินิกหมอฟันคิวเต็มแน่ เพราะพี่ตะวันลิงลิงคองเตรียมเพิ่มดีกรีความหวานหลังอดทนรอมา แปด ปี ขอน้องไอร่า ormkornnaphatเป็นแฟนท่ามกลางดวงดาวที่เป็นสักขีพยาน เบื้องหลังทั้งคู่โชว์ความกุ๊กกิ๊กน่ารักเหมือนโลกมีแค่เราสอง ส่วนแฟนๆซีรีส์ระวังจะเก็บความฮอปไว้ไม่อยู่นะจ๊ะ
นี่ดูดาวเลยเพราะเขาบอกว่าดวงดาวก็อยู่ดวงจันทร์ก็อยู่ข้างๆนี้แล้วไงคะ
เออ ดาวก็ดาวเถอะสู้พระจันทร์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
มีคนบอกว่า แปด ปีที่พี่ตะวันหายไปเนี่ย แบบกลับไปฝึกพูดพวกแบบมุกหยอดอะไรอย่างงี้มาหรือเปล่าแบบ
ก็นั่นน่ะสิทำไมตะวันเขาถึงพูดอะไรแบบนี้ได้ ตะวันเธอทำอะไรอ่ะเธอเปลี่ยนไป เวลาแบบขอเป็นแฟนอ่ะ มันก็จะอยากได้โอกาสพิเศษหรือว่าคืนที่พิเศษให้มันจดจำเนาะ
คึกคักสุดๆเลยค่ะ เมื่อโค้ชโกติคว้าทีมนักฟุตบอลเยาวชนตัวจริง วีเซนเต้ อิดพิกโนสแน็คบุกมาเยือนสีสันบันเทิงครั้งแรก พร้อมโปรโมทซีรีส์คู่เตะแข้งบิน งานนี้ยังมีอีกหนึ่งนักแสดงสาวสวย ไข่มุกชนัญญา มา spoil ความเข้มข้นคืนนี้ให้แฟนๆลุ้นตามตั้งแต่ อี พี แรกเวลา สี่ทุ่มยี่สิบห้านาทีค่ะ
ซีรีส์เรื่องนี้คู่เตะแข้งบินเป็นซีรีส์ที่สร้าง passion ให้กับเด็กๆในประเทศที่มาแสดงเนี่ยคือนักฟุตบอลจริงๆ เรื่องราวของเรื่องนี้โค้ชดำเนี่ยจากการที่เป็นนักฟุตบอลที่ล้มเหลว แต่พอผันตัวเอามาเป็นเอาเอาดีทางด้านโค้ชประสบความสำเร็จได้
เรื่องนี้ก็ได้เจอเพื่อนๆครับก็สนุกกันมากครับ
เหมือนหนูก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆให้กับภูด้วยยังไงก็ต้องรอดูค่ะ
ติดตามซีรีส์คู่เตะแข้งบินด้วยนะครับ ทุกวันศุกร์ครับ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชี้ช้าง บอลกำมันเล่นใจของเจ้าดีจัดจนหลายคนอยากหยุมหัว เจ้าตัวเปิดช่องทางพูดคุยแฟนๆและแชร์เรื่องราวดีๆ เรื่องนี้ต้องขยี้ค่ะ
ได้แบบได้คุยกับแฟนคลับได้คุยกับเรื่องราวที่อัปเดตในในแต่ละวันของเราอย่างเงี้ยครับ แล้วก็
เรื่องละครละครอะไรก็ได้คุยกับเขาด้วย
ใช่ ใช่โอ้โหคำด่าเยอะกว่าเดิมอีกฮะตอนแรกก็ไปดูในโซเชียล
เพิ่มแหล่งเพิ่มแหล่ง
เพิ่มแหล่งเราก็รู้สึกว่าโซเชียลทั่วไปเนี่ยเราก็เห็นคำด่าอยู่แล้วเราไม่ค่อยรู้สึก แต่อันนี้มันสดสดช่วงเช้าครับจันทร์ถึงศุกร์ก็จะมีแบบช่วงเช้าประมาณสักแปดโมงเก้าโมงเนี่ยก็จะขึ้นมา
ตื่นเช้ามาก
จริงๆครับบอลตื่นแบบเจ็ดโมงแปดโมงทุกวันเลยครับ คือจริงๆมาแบบบอลชอบเสพเรื่องเกี่ยวกับแบบ เกี่ยวกับธรรมะเกี่ยวกับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ชอบมาแชร์ให้กับคนในไลฟ์ดู จริงๆ ทุกคนไม่เคยเชื่อผมเลยจนกระทั่งที่แบบเข้าไปดูในไลฟ์ของผมเงี้ยไปเสพพอดแคสต์ดีๆแล้วมันแบบเราอยากมาแชร์ให้กับทุกคนนะครับ
เข้าไปหยุม หรือฟังเรื่องราวดีๆจากหนุ่มบอลกันได้นะคะ
คืนนี้เราไปเป็นสักขีพยานรักของพี่ตะวันกับน้องไอร่าในเพียงเธอกันค่ะ ขอบคุณเสื้อผ้าจากปานิโคเซตสวัสดีค่ะ